มันเนียนที่สุดเท่าจะเนียนได้นะครับ แล้วก็สูดหายใจเข้าไปเหมือนเดิมปื๊ดลึกๆแล้วก็หยุดกลั้นนานๆเหมือนเดิมทุกประการครับท่าน
ครับ
แล้วก็รอผลมันจะโปร่งเบาทั้งหัวทั้งตัวทั้งหายใจเนี่ยเอาตัวนี้เป็นสำคัญนะครับย้ำ
ครับ ครับ
ฟังให้ดีนะมันจะเบาหัวเบาตัวและหายใจโล่งเนี่ยแปลว่ามาเติมอีกแล้วจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้มากอย่าเติมผมอย่าเติมผมอย่าเติมผมข้อมูลทั้งหมดผมรับหมดแล้วตอนนี้เป็นเรื่องผมแล้วที่จะช่วย โอเคนะมันงั้นไม่จบ โอเคนะพร้อมนะพร้อมรับนะเป็นผู้รับที่ดีนะครับ
ครับ
เอาล่ะอ้าวเริ่มต้นสูดหายใจเข้าไปลึกๆหยุดกลั้นนานๆแสนนานทนไม่ไหวจึงสูดหายใจเข้ามาเต็มร้อยไปเลยอะนะ ฟังเสียงลุงกันดีๆกันแล้วกันเนาะ เอาละถามว่า มีความรู้สึก อะไรเปลี่ยนแปลงไปอยากจากเดิมๆไหมครับเชิญครับ
มีเติมหายใจนะครับเปลี่ยนอย่างเดียวครับ
อืม
หายใจหายใจคล่องขึ้น
อืม
เอ่อ สมองก็โล่งนิดหน่อยขึ้นอีกนิดนึงคือคือ
อืม
คือมากขึ้นกว่าตอนที่ผมคุยอาจารย์ตอนแรก
อืม
แต่ตาก็ยังเหมือนเดิมอาจารย์ก็คือยัง
โอเค บอกแล้วว่า
คือพอหลับตาแล้วแบบพอหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมามันก็ยัง ยังยังฝ้าฟางเหมือนเดิม
ฟังฮะ ฟังเรื่องตาเนี่ยตอนนี้โฟกัสเรื่องตาจนเกินไปนะวันนั้นบอกว่า อย่าไปหวังผลถ้าได้ก็ดีลุงก็ใช้สองประโยคนะครับ อย่าหวังผล
ครับ
ถ้าได้ก็ดีอย่าลืมตรงนั้นนะครับอย่าลืมภาษาแรกนะวันนั้นเพราะมันไปผ่าตัดผ่าต่อไปหมดแล้วจนกระทั่งหมดจนทั้งมันเหลือศูนย์และตาคุณน่ะ
ครับ
โอเคนะอันนี้มองทีวีก็ยังพอจะเห็นปากเห็นคางเห็นคิ้วอยู่ก็โอเคนะอย่าพูดบ่อยตัวนี้อย่าพูดบ่อย โอเคไหม เราเราพิจารณาว่ามันดีขึ้นดีขึ้นไม่ต้องพูดบ่อยนะครับจำเป็นหลักเพราะถ้าพูดพูดบ่อยมันยิ่งฝังชิปหนักเข้าไปอีกทีหนึ่ง อย่างอื่นมันดีเอาตัวที่มันดีเช่นการหายใจได้คล่องตัวเดินเหินได้คล่องตรงนี้เป็นต้นทางของมันเองนี่นะที่มาที่จะมาเยียวยารักษาอวัยวะอื่นๆอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะคือหัวใจหัวใจคุณก็ได้ผ่าตัดผ่าต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันแทนที่มันจะดีขึ้นมันแย่ลงมาตลอดพอเจอเสียงผมเท่านั้นเองนะครับมันก็ดีขึ้นดีขึ้นนะขอให้สรุปไว้ตรงนี้คิดในสิ่งที่มันดีขึ้นโอเคไหม
ครับ
ดีคิดไปในแนวว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เอาตรงนี้เป็นประเด็น อย่าไปไปคิดในสิ่งที่มันเสียเสียงั้นไม่ไม่จบนะชีวิตจะไปต่อไม่ได้ <laughs> โอเคนะ เอาล่ะก่อนจากกัน ผมจำไม่ได้ว่าทั้งชื่อทั้งที่อยู่ นะอาชีพอายุเชิญครับ ชื่อ
ผมชื่อจิรจิรเดชพลอยอลามนะฮะ
อืม
อายุหกสิบสามปี อาชีพรับจ้างฮะแล้วก็ที่อยู่ก็อยู่ห้วยขวางเนี่ยครับอาจารย์
อืม โอเครับทราบตามนี้นะเราจะหยุดตรงนี้ว่าขอให้นำเอาสิ่งที่เราคุยกันณวันนี้เวลานี้ เป็นพื้นฐานต่อไปวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ เช่นวันนี้มันได้ดีเท่ากับเท่าไหร่ คุณต้องรู้สึกของคุณเองเพราะเรื่องนี้เรื่องความรู้สึกล้วนๆเลย โอเคนะ เรามีวิธีนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วบ้านคุณบ้านผมไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนี่ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะครับยินดีอย่างยิ่งที่สามารถรับในสิ่งที่ผมนำเสนอแล้วก็ป้อนให้ถึงที่ถึงบ้านถึงมุ้งเลยโอเคนะขอให้เป็นผู้รับที่ดีนะและพัฒนาต่อไปครับผมนะผู้คนกำลังฟังผู้คนกำลังฟังผลของคุณอยู่นะอย่าลืมว่า
ครับผม
งานของลุงมีคนติดตามตั้ง ตั้งเป็นล้านนะครับ เคสคุณคนเดียวนี่นะครับมันจะพลิกโลกให้ดู
ครับ
นะขอให้ใส่ใจร่วมกันนะผมก็ตั้งใจสูงเหมือนกันทางฝั่งคุณก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะครับ
ครับ
โอเคนะจบข่าวเนาะ
ครับผมครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับนั่นแหละ เอาละท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับก็ หวังว่าคงจะเข้ามาสู่โหมดของ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ เอาล่ะนิ้วมือชามาที่หัวใจตุ๊บตับมึนหัวค่ะโอเคครับมึนหัวค่ะ เรามาหยุดที่มึนหัวนะครับคุณแม่นุ้ยนะครับนั่นนะนะ มึนหัวใจตุ๊บตุ๊บเห็นไหมครับ หัวใจที่มันเต็มต้นคือ กล้ามเนื้อหัวใจมันจะแข็งแรงขึ้นครับผมอย่าลืมนะหัวใจ ลุงบอกว่าเป็นโรงงานไฟฟ้าที่ผลิตไฟฟ้าสถิตลุงพูดกันมานานมาก โอเคนะหัวใจนี่ นึกซะว่าเป็นโรงงานไฟฟ้าแล้วก็เป็นไฟฟ้าสถิตที่มันผลิตไฟฟ้าสถิตให้กับร่างกายของเราตลอดเวลาตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิในในในพระครรภ์ของพระราชมารดา เป็นโมเลกุลแรกที่มันเกิดตรงนั้นเมื่อวานถ้าหากว่าฟังมาด้วยก็จะรู้จุดนั้นที่ผมขึ้นกระดานให้ดูอยู่แล้วว่าสเปิร์มกับไข่มันมาจ้าเอ๋กันเกิดหัวใจขึ้นมานั่นแหละครับ โรงไฟฟ้าเกิดก่อนเลยครับผมโอเคนะ ต่อ ต่อมาก็คือเรื่องปอดต่อมาก็เรื่องสมองมันจะ cooperate กันนะฮะข้างหลังตอนนี้มีคำว่าความคิดความเรื่องใจกับสมองเนี่ยเนี่ยวันนี้วันนี้เน้นหนักเรื่องใจที่กระดานข้างหลังนะครับ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นสมองให้แล้ว ว่ามันจะโคกันยังไงระหว่างใจปอดสมอง นะพรุ่งนี้จะขึ้นกระดานตรงนี้ให้นะครับแต่ได้รู้กันโอเคดีมากครับ ที่บอกว่านิ้วมือชามานี่คือไฟฟ้า ไฟฟ้าสถิตมันทำงาน จริงๆมันคือมันเข้าสู่คำว่า neuro system ทุกวันนี้เขาจะว่า neuroscience นะครับ ทุกวันนี้นะครับ คือทางด้านกลุ่มศึกษาการแพทย์ในเรื่องของร่างกายมนุษย์เขาใช้ว่า neuroscience วิทยาศาสตร์ทางระบบประสาทกันแล้วกัน นะผมบอกว่าเขาไปไม่ถึงไหนหรอกเพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ผลิตขึ้นมา ที่มากระตุ้นสมองให้นู่นสารพัดร้อยแปด